เป็นวันที่สุดยอดมากเลยครับผมรอคอยวันนี้มานานมากจะมี on booth กับใครบ้างอ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู
เขาลีลามาแต่เช้าแล้วเขาแต่งหน้าเสร็จเขาไม่ยอมเปลี่ยนชุดนะคะ พอเปลี่ยนชุดทีนี่คือ ดูสิ แล้วดูดรสเต็งใส่รองเท้าผ้าใบ
เฮ้ยเก็บแรงไว้ใช้อีก2วันข้างหน้าด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมจะไปกับไอซ์ก่อน ไปแล้วเจอกัน โยโฮ say hi ครับนี่คือช่อง sucksave ของผมเองนะครับเชื่อไหมวันนี้นี่เป็นวันที่สุดยอดมากเลยครับผมรอคอยวันนี้มานานมาก เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนว่าสมัยเด็กๆเนี่ยชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับเด็กๆนี่ก็จะเรียกว่าหนีพ่อหนีแม่มา <laughs> เพื่อมางานเกมเลยนะครับข้างหลังผมตรงนี้ชื่อว่า Thailand Game Show นะครับปีนี้ 2022 comeback ไม่ได้จัดมา 2 ปี ครั้งนี้เขากลับมาจัดแบบยิ่งใหญ่เลยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมใช้คำว่าจากเด็กคนหนึ่งที่เล่นเกมมางานเกมได้มาเป็นดีเจแล้วกลายมาเป็นคนที่ทำพิธีกรในงานของ Thailand Game Show แม่งโคตรฟินทุกคนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะพาไปดู 1 วันการทำงานของพิธีกรสไตล์ผมดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี on booth กับใครบ้างอ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ vlog ของ sosave นะครับผมผู้ชายที่ไม่เคยถ่าย vlog มาก่อนในชีวิตนะครับผมแต่ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรหลักประจำ vlog ของ sosave เองครับ
คุณจะมายึดช่องผมเลยเหรอ
คือเข้าใจไหมว่ายุคนี้เราเงินทองมันหายากใช่ป่ะพอเงินทองหายากปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบตรงไหนมีโอกาสเราต้องคว้าไว้ให้หมด
คุณก็ร้อนเงินไปบางทีใช่
เอาเหรอโทษครับผมโทษ
เฮ้ยนี่ตื่นมากี่โมง
ผมตื่นประมาณ 5:30
อันนี้เรื่องจริงไหม
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลไงบางว่า
บางว่า
แต่มานี่ก็คือต้องเผื่อรถติดเพราะว่าไม่แน่ใจไงว่าบางรักสาทรมันจะติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องรีบออกมาก่อน
วันนี้ผมฝากคุณบนเวทีได้หมดเลยไหมข้างล่างที่จะไปออนกันชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
คือจริงๆแล้วใจผมมาเตรียมมาฝากคุณโดยเฉพาะ
ผมก็เตรียมมาฝากคุณเหมือนกันเนี่ย จริงๆนะ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราต้องไปเตรียมตัวกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยว sosave ต้องไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ใช่เดี๋ยวผมจะไปแต่งเป็นด็อกเตอร์เต็ง
ใช่ ดรเต็น
เพราะว่าวันนี้ถ้าแต่งคอสเพย์เข้างานเนี่ย ฟรีถูก
เข้าฟรีแต่วันนี้ผมยอมจ่ายนะ150
เฮ้ยคุณยอมจ่ายเลยเหรอ
ผมยอมจ่ายคือผมไม่ได้มา TGS นะผมอยากอุดหนุน
เอาคุณจะมาบอกว่าผมเข้างานอยากเข้างานฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เราทำงานในเรื่อง
อ๋อเราทำงานนะโอ้แม่งเอาเข้าตัวเองก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันข้างในเลย
เจอกัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนาวลิ้มทำการยึดบล็อกพี่เซฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่เซฟคอสเป็นหนูน้อยหมวกแดง พี่เซลนะคะเขาลีลามาแต่เช้าแล้วเขาแต่งหน้าเสร็จเขาไม่ยอมเปลี่ยนชุดนะคะ พอเปลี่ยนชุดทีนี่คือ ดูสิ แล้วดู Doctor Strange ใส่รองเท้าผ้าใบ
สนุกจริง
คือแค่เห็นบรรยากาศต่างๆ นานาเนี่ย ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วโดยเฉพาะเพลงข้างหลังตอนนี้
นะคะ
โปเกมอนภาคใหม่ครับ
เฮ้ยเข้าไปหน่อยได้ไหมเข้าไปหน่อยได้ไหมเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
ตัวในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ เกมของเราจะไปอยู่ในเครื่องเล่นของ Nintendo Switch ค่ะ และการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะก้าวสู่โลกของโปเกมอนที่มีวิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้น
เฮ้ยเก็บแรงไว้ใช้อีก2 วันข้างหน้าด้วยนะ
อันนี้คือวง อันนี้เอ้ยไม่ใช่วงเขาเรียกไม่ใช่วงเขาเรียกว่าทีมทารอน
ไอ้วงเลยเหรอ จริงเหรอ
อันนี้มันอาจจะเป็น FC ทีมทารอนหรือเปล่า
จริงไหมเนี่ยเราสัมภาษณ์ไหมเราสัมภาษณ์หน่อยไหม
สามารถได้นะสามารถ ไม่อันนี้คือทีมทารอนเลย
สัมภาษณ์ ทีมทารอนเลยเหรอ ครับโอ้สวัสดีครับผมนี่จากเพจ Thailand Game Show ฮะ
คุณรู้ไหมว่าผมอ่ะเป็นแฟนคลับเชียร์ทีมนี้ผมดีใจมากตอนที่เขาได้แชมป์เออะไรนะ
เป็นไง จริงไหมเนี่ย
AWC
AWC ผมพูดผิดนิดหน่อย
แล้ว
ROV
คุณมาทั้งทีมเลยปะเนี่ยวันนี้
ใช่ครับ
มาทั้งทีมมาทั้งทีม
อ๋อโหทีมเขาก็ต้องซื้อบัตรเหมือนกันนะไม่น่าเชื่อคุมเข้มเหมือนกัน <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรวันนี้คุณตื่นมากี่โมงเนี่ย6
เฮ้ย
โมง
6 โมง
โอ้โห วันนี้คุณจะมาเปิดงานแทนอาจารย์ชาติเลย
ไวเหลือเกิน
ทำไมวันนี้คุณมาเร็วจังทีมคุณ
ก็ต้องมาเข้างานก่อนครับ ใช่ก็เลยต้องรีบตื่นเช้าหน่อย
อ๋อ สุดยอดเลยนะฮะคุณเป็นแฟนคลับเลยใช่ไหม
แฟนคลับ เดี๋ยวผมจะเปิด ROV ผมให้ดูว่ามันตอนนั้นน่ะเขาแจกกรอบรูปเขาเรียกว่ากรอบทีมอะกรอบทีมว่าทีมอะไร ผมกดทีมทารอน
ฮารอน
สุดยอดมากรบกวนแต่เพียงเท่านี้
ครับ
ขอบพระคุณมากขอให้คุณโชคดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะ
สุดยอด
ไม่น่าเชื่อเอาเราสัมภาษณ์ทีมแข่งเลยเหรอ
ได้เจอทีมเลย ตอนแรกก็แบบตกใจนึกว่าแบบว่าเอ้ยเขาอาจจะใส่เสื้อทีมชื่นชอบมองหน้าไปเฮ้ยนี่นักแข่งจริงๆนี่หว่า
ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยไม่นักแข่งมาต่อแถวซื้อบัตรเหรอ
นักแข่งจริงๆ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ก้าวเข้ามาเพื่อการ comeback ของ Thailand Game Show
ขอมือทั้งสองมือหน่อยครับ
ช่วยกันนับเลยครับอย่าครับนับ 5 4 2 1 ไปเลย
อ้าวขอเสียงเชียร์หน่อยนะครับ ใครเชียร์ฝั่งน้องแป้งกับผู้ว่าชัชชาติ ขอเสียงหน่อย
นี่เรามา on booth กันวันนี้ตอนนี้อยู่กับ sosave แล้วก็
นาวลิ้มค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดงาน Thailand Game Show Comeback นะคะ
ถูกต้อง
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการ
อลังการมาก
มากมาก
แต่ละโชว์นักแสดงหรืออะไรแล้วแต่มีพี่ตั๊กด้วยเมื่อกี้
ใช่
ตอนนี้ครับผมก็เพิ่งพักเรียบร้อย2 on booth ใหญ่ๆนะครับหลักๆเดี๋ยวผมจะต้องพักกินข้าวบ้างในไม่ได้กินแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าไป on ตอนเช้าให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วไอเตอร์ไปไหนแล้วเนี่ยดู หนีไปแล้วด้วยไปพักก่อนเลยไม่ชวนไม่กินข้าวไม่บอกไม่กล่าวเลยไม่ได้เลยเราพักกินข้าวบ้างทุกคน ใครจะไปรู้ว่าห้องคือห้องพักอันเนี้ยถ้าไม่มีใครบอกคือไม่รู้เปิดมาเรียบร้อย ไม่มีอะไรพี่ สบายสบาย นี่แหละฮะ เฮ้ย คุณแอบพักงี้เลยเหรอ
นี่คุณยังไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย
คุณยังไลฟ์อยู่เฮ้ยคุณแอบพักเหรอ
ไม่คุณบอก
คุณแอบพักเหรอ
ผมไม่ได้แอบ
ได้กินข้าวแล้ว
ผมไม่ได้แอบพักคิวของผมต่อไปคือ
เฮ้ย
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเหรอคุณไปกับใครบ่ายโมงครึ่ง
เออ บ่ายโมงครึ่งเราไปด้วยกันปะ
ไป
น่าจะไปกับพี่เชฟก่อน เอ้ยอ๋อหรือไปกับคอปเตอร์
อ้าว ใครก่อน
น่าจะใช่อ๋อ
ใช่เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปด้วยกันก่อน
ไอไปกับนาวลิมแล้วก็ไปกับคอปเตอร์ แล้วก็ไปกับพี่เชฟ
เออ
โอเคสบายสบายไม่แล้วคุณหนีมากินข้าวก่อนแล้วคุณไม่บอกอะไรผมเลยเหรอ
โอเคสบาย ก็เห็นผมเห็นคุณไลฟ์อยู่คุณเดิมตามท่านชาชาติอาจารย์ชาชาติไป
อ๋อ
ผมก็เห็นคุณเอ้ยกำลังทำภารกิจอยู่ผมไม่อยากรบกวน
โอเคโอเคให้อภัยเขาหน่อย
เออ เออฝากให้อภัยนะครับผม
เฮ้ยแต่ผมจะชมคุณนะ
คุณจะชมผมอ่ะ
คุณนี่เป็นคนมีความสามารถเยอะนะคุณเล่นละครก็ได้คุณทำเพลงร้องเพลงได้คุณเป็น
อ่า
MC ยังได้อีกอ่ะ
เฮ้ยผมทำได้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
เออกินเงินมันหอม
นี่ไม่ได้เจอไอซ์เลยไอซ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ไอซ์จาก online station ค่ะ เป็นไอดอลวงสยามดรีมค่ะ
โอ
เป็นครั้งแรกที่ได้มารับหน้าที่เป็นพิธีกร
้
on ground แบบนี้ ก็อาจจะต้องฝากชีวิตไว้กับทั้งคุณนาวลิมพี่เซฟนะคะ แล้วก็พี่คอปเตอร์ด้วย
ไม่
บอกเลย
ตอนผมออกไปผมฝากไว้
<laughs> ทุกคนฝากกันและกันหมด
ได้ค่ะ
ว่าไงคะ
วันนี้แต่งเป็นอะไรนะ
โอ้แล้วมาถามตอนที่หนูแบบว่าแปลงร่างอะนะ
แปลงร่างแล้วเฮล่าเฮล่า
วัน เฮล่า
ร้อนไหม
เฮล่าเฮล่า
เฮ้ยเฮล่าเฮล่า
เฮล่าเฮล่าในทะเลอันนั้นแหละ
ไม่จะบ้าเหรอไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรทำเป็น vlog แรก EP แรก
เป็น vlog ที่เรียกว่า ไม่เคยทำเลย
แล้วนี่ตัดสินใจทำ
ใช่
มี inspiration จาก
<coughs> อยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังว่าเอ้ยการจะเป็น
เดี๋ยวไปตัดเป็นเหมือนอารมณ์ดีเจทำอะไรปะ
พิธีกร ไม่อันนี้ตัดเป็น YouTube เลย
อืมโอเค
YouTube แล้วก็เป็นการพูดถึงงาน Thailand Game Show ด้วยเพราะเราสองคนก็ถือว่า
ใช่พูดมาโดยตลอดเราเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโฆษกของงานนี้มาโดยตลอดนะคะ
แต่ก่อนอะฝันอยากมาเป็นพิธีกรงานนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เด็กๆได้เป็นแล้ว
ได้เป็นแล้วนี่ไง ปรบมือค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณ sosave
ไม่น่าเชื่อ
สุดยอดไม่น่าเชื่อนะคะไหนบอกหน่อยว่าทำยังไงจากที่ฝันว่าเป็นแบบอยากจะมาเป็นพิธีกรงานนี้จากเป็นลูกเล็กเด็กแดงลูกเด็กเล็กแดงอะไรสักอย่าง
มันเป็นความฝันแค่แบบเด็กๆแค่เข้างานเกมอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ได้มาเป็นดีเจอะไรก่อนหน้านี้นะ
อืม
จนมา อยู่ดีก็เข้ามาเป็น
จับพลัดจับผลูไม่เขาเรียกอาจจะแบบว่าเป็นเพราะว่าเรามีเขาเรียกอะไรนะมวลพลังงานที่เราอยากจะ เป็นอะไรบางอย่าง
โอ้เหรอตั้งแต่แต่งชุดเลยแบบนี้พูดถึงมวลพลังงานแล้ว ไม่น่าเชื่อ
แกงมากเลยทุกคน
อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้นาวพักผ่อน
ได้ค่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะ
รายงานทุกสถานการณ์ทุกวินาที
รายงานใช่ เราคือ vlog 1 วันทุกคนที่จะพาคุณมาทำงานด้วยกัน
ต้องตอนนอนเลยนะ
พอแล้วอย่าไปดูกันเลยตอนนอน ตอนนี้นาวนั่งพักอยู่นะครับแล้วก็คอปเตอร์ซึ่ง ตาฉ่ำมากเลย
จริง ตาฉ่ำ
ตาฉ่ำมากแล้วก็ไอด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตอนนี้แต่เดี๋ยวผมจะไปกับไอซ์ก่อน
ทำงานแล้วพี่
ไปแล้วเจอกัน
ให้น้องมาตามได้ไงเนี่ย
ฮะ
ให้น้องมาตามได้ไง
จริงๆอ่ะ vlog จะดูดีมากถ้าคุณไม่บอกว่าผมกำลังเดินไปทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมตาม vlog แป๊บนึง
เอาเหรอเฮ้ยจริงๆ3 2 1ผมก็เลยจะเดินไปทำงานแล้วครับทุกคน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เราจะไปทางไอซ์นะครับไปแล้วครับ โอ
อ้ยู่กับไอซ์ค่ะ
แล้ว sosave ครับผม
เย
บอกเลยว่าตอนนี้บรรยากาศในงานคึกคืนขึ้นเรื่อยๆไอซ์
้ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่บูธของ online station เลยค่ะทุกคน
บูธคุณเองวะเนี่ย
ใช่แล้ว อันนี้เป็นถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของน้องไอซ์เองค่ะ
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่กันบ้างเนี่ย
ตอนนี้พี่แป้งกำลังแจกลายเซ็นอยู่นะคะ พี่แป้งซีบิงที่เป็นที่รักของทุกคนนะคะ creator อันดับหนึ่งของเมืองไทย
สุดยอดมากเลย
ได้
อ่ะ นี่คือเขาเรียกว่าคนที่เคยเล่นเกมกับ Live Thailand Game Show ด้วย
อ้าวจริงเหรอ
จริงคุณชื่ออะไรคุณแนะนำตัวเลย
ครับผม ชื่อบุ้งครับผมชื่อบุ้งครับผม ก็เคยเล่นเกมนะครับกับพี่ sosave มาแล้วครับผมในไลฟ์ของ Thailand Game Show ครับเกม Fall Guys
โอ
เรียกว่าปั่นป่วนสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับผม
้ ใครชนะไหมชนะไหม
นี่คือ แพ้ขาดลอยตกรอบแรก สรุปหน่อยว่างานวันนี้สมใจคุณไหมไม่ได้จัดมา2 ปีกว่า
โคตรสมใจเลยครับ
ว้าวขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ1วันของการทำงาน MC ของผมวันนี้ในงานของ Thailand Game Show ครับอย่างที่บอกว่านี่คืองานแบบโอ้สมัยเด็กมาบ่อยมากนะครับ Thailand Game Show เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะ happy กันครับแล้วก็นี่คือ1วันการทำงานที่อยากจะเล่าสู่กันฟังกับงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia สำหรับคนที่รักเกมอย่าง Thailand Game Show 2022 Comeback เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับอย่าลืมติดตามรายการผมด้วยนะ รายการใหม่ผมตื่นเต้นเล่นกันใหม่นะครับแล้วก็จะเอาแขกรับเชิญต่างๆจะพยายามเอาคอปเตอร์มาให้ได้ด้วยแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาไอซ์มาด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้เลยรอเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย คุณดูฮะ คนที่ตาเยิ้มที่สุดในงานนะฮะเรียบร้อยแล้วครับล่าสุดนี้ก็เฝ้าพระอินทร์ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเขาทำงานเหนื่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาต่อแบบว่าไปงานต่อด้วยนะต้องให้อภัยเขาด้วยนะเขาสู้ชีวิตมากนะทุกคนเนี้ย ไม่น่าเชื่อเนาะยังไงก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะ